สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Light Farm นะครับ วันนี้จะมาสาธิต หลอดไฟ หลอดนีออนสีนะครับ หลอดไฟงานวัดนะครับ ที่เขาเอาไปทำไฟพัดกันนะครับ ตามงานวัดหรือแต่งหน้าตลาดหรืออะไรเงี้ยครับ ไฟพัดจัดงานแต่งงานเลี้ยง งานรื่นเริงงานบวชนะครับ แต่นี้จะเป็นหลอดไฟนีออนนะครับ แต่จะเป็นหลอดนีออน LED ไม่ต้องใช้ ballast starter หลอดยาว 120 เซนติเมตร จะมีปลั๊กเสียบเลยนะครับ ปลั๊กเสียบใช้งานง่ายเลย เราจะมีปลั๊กได้เลย ไปถึงก็ติดตั้งวิธีตั้งก็เสียบปลั๊ก ห้อยเลยทำเป็นไฟราวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ ballast starter กันน้ำครับ หัวนะครับ กันน้ำเลย หุ้มอย่างดีนะครับ แล้วก็ห้อยได้เลยทำไฟได้เลย ปลั๊กก็ทำเสียบได้เลย สาย นี่ครับ หลอดยาว1.20 เมตรนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กทั่วไปได้เลย เสียบปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับ เสียบได้เลย มี หลายสีนะครับ มีครบทุกสีเลย แดงเขียวเหลืองฟ้าขาว บอมไว้ นะครับกันน้ำหลอดยาว1.20 เมตร ตูดมานะครับนี่ กันน้ำครับไม่มีน้ำเข้าเป็นหลอด LED นะครับ ประหยัดไฟ ไม่ต้องใช้ ballast starter นะครับ ติดตั้งก็ง่ายครับ โอเคครับ